ยายืดเส้นยืดสายค่ะ อ่ะ แนะนำตัวเลย พูดเองเลยนะเที่ยวนี้
สวัสดีค่ะเด็กหญิงเอยาราใกล้กุศถาพรชื่อเล่นชื่อน้องเอยาค่ะ อยู่โรงเรียนเซนต์ฟรานซิสเซเวียร์คอนเวนต์ค่ะ
แล้วจะมาทำอะไรคะ
มันจะมาปัดลูกชิด สองหลักสิบบรรทัด
ปัดในใจเขาเรียกว่าจินตภาพค่ะ
อืม
อ่า เราจะโชว์การจินตภาพ
นี่ลูกชิด
อ่า ลูกคิดลูกนี้มันอยู่ในหัว ท่านผู้ชมเห็นไหม มันอยู่ในหัว ตืดเป็นการฝังลูกคิดตัวนี้อยู่ในหัวเอยาซะแล้วนะคะ ตอนนี้ อ่ะ ไปเลยค่ะ คิดยังไง เตรียมตัว หนึ่ง สอง เริ่ม เก้าสิบสาม บวกแปดสิบเจ็ด บวกไปเรื่อยๆ ถูกไหมคะ ปิ้งปอง ถูกต้องนะคะ เห็นไหม แปลว่า โอเค แปลว่าถูกต้องนะคะ ถ้าขึ้นมาสัญลักษณ์นี้ แปลว่าเอยาปัดถูกค่ะ เพลินไหมคะท่านผู้ชม
เพลินไหม สวัสดีค่ะ
เอยาพาเพลิน
เอยาพลาเพลินนะคะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาเพลินกับเอยา
เพลิน
ค่ะ เอามาเลยค่ะ เราเริ่มต้นจินตคณิตกันนะคะ อ่า มีเลขหนึ่งหลักทั้งหมดสิบบรรทัดมาดูกันว่าเอยาจะพาคุณผู้ชมเพลินไปแค่ไหน
น่าจริง น่าจริง
เออ ดูดูดูจำเอยาได้ไหม
จำเอยาได้ไหม ออกมาหลายคลิปตั้งแต่ตอนเด็กเบบี
อ่า อ่า ไปเลย start
ทำไมมันช้าจังเลยทุกคน
อันนี้คือบวกไปเรื่อยๆนะคะ คำตอบเป็น ปิ้งปอง ถูกต้องนะคะ
วงกลมใหญ่มากทุกคน
ถ้าเป็นวงกลม <laughs> อ่ะ
วงกลมใหญ่
เราจะมาขยับ
ใหญ่ไม่เหรียญเลยทุกคน
ขยับเป็นกี่หลักดีคะ
สองหรอ
setting เอาเท่าไหร่ดี
สองหรอ
สองหลักเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเอาเอาสิบเอายี่สิบบรรทัดเลย นี่ เอยาพาเพลิน
หลักเดียวใช่ไหม
ท่านผู้ชมต้องเพลินไปกับเอยาเลยนะคะ
หลักเดียว
หลักเดียวพอ
เพลินเพลินมากๆ
เตรียมตัว หนึ่ง สอง เริ่มค่ะ
โอ้
เพิ่มห้า เพิ่มห้า เพิ่มเก้า เพิ่มสิบ เพิ่มสาม เพิ่มหก เพิ่มแปด เพิ่มเก้า เพิ่มสอง เพิ่มสาม เพิ่มสี่ เพิ่มแปด เพิ่มเจ็ด เพิ่มห้า เพิ่มหก เพิ่มเจ็ด เพิ่มห้า เพิ่มสาม เพิ่ม คำตอบคือ หนึ่งร้อยสี่ โอเค เย้ เพลินไหมคะท่านผู้ชม อ่า จะคุยอะไรกับท่านผู้ชมไหมคะ
ก็เลย มาสอนท่านผู้ชมปัดคิด
พาเพลินบอกว่าอยาก ชวนท่านผู้ชมมาดูลูกคิดติดจรวดนะคะ หนึ่งถึงสามสิบหก มาดูกันว่าใช้เวลากี่นาที หนึ่ง สอง เริ่มเลย แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบ เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
สามหกใช่ไหม
ห้ายี่สิบหก โอเค สามหกได้ ศูนย์จุดสองสี่ เองค่ะท่านผู้ชม
แต่ที่จริงต้องปัดถึงหนึ่งร้อยนะคะ
ปัดหนึ่งบวกสองบวกสามอ่าปกติเอยาจะปัดหนึ่งถึงร้อยนะคะ แต่นี่ให้ดูกันว่าหนึ่งถึงสามสิบหกจะต้องได้หกร้อยหกสิบหก
เดี๋ยวคลิปจะนานไปนะคะทุกคนเดี๋ยวคลิปจะนานไปเลยนะ
<laughs> อ้าวไหนลองลดสิต่อด้วยลดเลยนะคะอ่าว่ากี่นาที
รถเหรอ
เมื่อกี้บวกนะคะ คราวนี้ทำลดนะคะ ท่านผู้ชมเตรียมตัวหนึ่งสองเริ่ม ลดสามหกลดสามสิบห้า สามสี่สามสามสามสองสามเอ็ดสามสิบ เก้ายี่แปดยี่เจ็ดยี่หกยี่ห้ายี่สี่ ยี่สามยี่สองยี่เอ็ดยี่สิบสิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ด สิบหกสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบสองสิบเอ็ดสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์จุดสองหกค่ะ อันนี้คือลดลดไปเรื่อยๆจนเหลือศูนย์เอยาสามารถทำได้ไม่ถึง สามสิบเลยนะคะ ไม่ถึงสามสิบวินาที เก่งมากค่ะ เพลินไหมท่านผู้ชม